บูได้ เล่นเลยเล่นเลย
โอ๊ยทำไมเขาติดอ่ะ เน็ตเขาแดงวะ
แวนไม่มีบู
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
คือเล่นอะไรกัน
Defeated.
คือแบบบางทีก็งงว่าเล่นอะไรกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย
อะไร
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
เขาแบกไม่ไหวแล้วนะถ้าเล่น 1-5
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ็นดอร์
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ฟาร์มได้
โอ๊ย อย่ามาดึงฉัน
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
โอ๊ย
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
เห็นไปแล้วว่ามันไปนั่นนะ
โจมตี เอนโซ
ไม่มีใครสนใจด้วย เฮ้ยหลุด
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
เราต้องเติมบนไวๆ
อืม
อืม
First blood.
โอ๊ยได้แล้ว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
พี่พยาเดี๋ยวก็มา อืม
โอ้มึงถึงกับฟิกเลยเหรอมึงบ้าบอปะเนี่ย
เอ็นโซจะตายแล้วครึ่งนึง เอาดิ เอาดิมียกอยู่
ราชินีต้องหลับไหล
เอาดิเนี่ยเอ็นโซเนี่ยน่าอยู่นะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
นาคอสอยู่แถวนี้ชัวร์เลยเมื่อกี้เห็นมันป่าอยู่
อยู่ใช่ไหม โอเค
อืม
ไปรีบไปกลาง
เห็นมันป่าอยู่บน แวบๆนี่ไง
นี่มันลงมาแล้วมันจะมาดาเดินลงมาเลย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ตีนู่นเหรอ
An ally has
โอ้ยังไม่สี่เลยอ่ะ
เมื่อกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดึงบูออกมา
ดึงอะไรอ่ะ ดึงบ่ได้
เยี่ยม
ต้องมีอันติเนี่ย
ได้ดิสวย
An enemy has been defeated.
สวยเลยสวยเลย แวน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 ไม่มีบูเล่นบูได้
เป็น
เล่นเลยเล่นเลย
โอ๊ยทำไมเขาติดอ่ะ เน็ตเขาแดงวะ
You have defeated an enemy.
แวนไม่มี บู
หว่านเมล็ดความสุข
เอาดิ
และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ไม่ เอา แค่ไล่มันออกเฉย เชิญ เพื่อนไปนู่นเลย
เพื่อนมันเพื่อนไป
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนกันก็ได้
ล่างไม่โหด
An ally has been defeated.
ตายปะนะ ซีรีส์ไม่ไปน่าตายแล้ว
พงไพร มีทุกสิ่งที่
An ally has been defeated.
ปล่อยไปเถอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่างโดน
ปล่อยไปเถอะร่างปล่อยไปไม่ได้หรอก
แตก
เอาอะไรมาแตก
เยี่ยม
แตกไหม
อยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเสมอ
อืม
กลางอะแตกนะ บอกให้รักษากลางดีๆว่า
ตอนไหนไม่เห็นเคยบอกเลย
อะไรนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไมเขาบอกว่าให้กลางมาสำคัญสุด
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
สำคัญกว่าเลนอื่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวตามไป
ไม่ไปแล้วเกาะกลางไว้ทางนั้นน่ะ
เยี่ยม
เอาดินาตยาเนี่ยนาตยาเนี่ยนี่
ไอ้อีวันผลักออกทำไมล่ะ
เดินไปทางขวาเดินไปทางขวา
An ally has been defeated.
ไม่นั่งโดนเฉยวะ เธอดูบูน่ะดึงบูเขาน่ะสกิลหนึ่งใส่บู
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ทำอะไรนั่น
บนนะ
<laughs>
บูเขาอยู่ใช่ปะเธอเอากลางได้นะ
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์
อยู่
แต่
ต้องล้มตาย
นาตยาถ้าอยู่ปะ
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
Enemy ultimate.
ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้กลับบ้านไปแล้วมั้ง
เอาล่างให้
Your team has destroyed a tower.
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
เขาตีได้อยู่
นาคอสอยู่แถวบนนั่นแหละเธอเมื่อกี้มันเดินไปฝั่งนั้นแหละ
เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยัง
ไปมาเอามัน
โน่น
คงอยู่ ตลอด
An enemy has been defeated.
ไป
นาคอสแบบนี้ชัวร์เลยมันกล้าเดินอะ
นู่นอยู่บน
ก็อยู่นี้ ชัวร์
Your team has destroyed a tower.
ล่างจะไปล่าง แม่งมาทีล่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เออดิว่าหนีก็ได้ ไหวปะนะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
เพื่อน
แต่มันก็
คือ
An
สะสม
คือเล่นอะไรกัน
ally has been defeated.
คือแบบบางทีก็งงว่าเล่นอะไรกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย
Ultimate.
อะไร
มันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ นี่เอาป้อมเอาป้อมเนี่ยจะแจกแล้วเอา
Your team has destroyed a tower.
เออ
ที่ผ่านแล้วโดนปิดแล้ว แม่งมาชัดดาวน์แล้ว
Shut down.
มันใส่หมดแล้วนะ
An enemy has been defeated.
กลับบ้าน
Enemy ultimate. Double kill.
เอากลางไปกลับกลางไปกลับกลาง อยู่กลางแล้วน่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บูยังอยู่โอเค
เดิน
เป็นแค่บวช ไม่กับบอทปะเนี่ย
ใครบวช
เยี่ยม
You have defeated an enemy.
ไม่ดิ
ไม่จะขโมยบูนาคอด
เลนก็ไม่เคลียร์คีป
เมื่อกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เฮ้ยบอกกันแล้ว มาบ่อยอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันมีทุก สิ่งที่
An enemy has been defeated.
สวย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  คิดหมดก็ถอยมา ไม่ต้องไปยื้อออะไรขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้อยู่แล้วแหละ คีปไม่ดันไม่น่าได้หรอก
อะไรบ่นอะไร
ราชินีต้องหลับไหล
ฮะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
บ่นอะไร
หมายถึงว่าไปยืนออหน้าป้องกันทำไมเฮ้ยนะเขาจะเวท
กระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ตายไปละ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอ้โหลากเฉย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ไปละกลับบ้านดีกว่า
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Double kill.
ของแท้เขาเล่นกันอย่างนี้หนู
Your team has destroyed a tower.
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม
ไม่ใช่เว้ย อ๋อนาคอสอะไรปุ๊บปัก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  ฮันแน่ โอ้สวย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวตามไป
เออ
Onslaught. An ally has been defeated.
โอ๊ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยตาย
Shut down.
เดี๋ยวเขาเดาเฉยเก็บนาตยาดูนาตยานั่นน่ะเก็บได้ปุ๊บแรงเลยนะ
รวมตัว
อูอีอูอาอา
ไม่มี
ใครเขาสรรหาบวกเก่งเหลือเกิน
แข็งเธอไง
ความมืดกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
An enemy has been defeated. Dominating.
เฮ้ย
You have been defeated.
เออ
Double kill. Shut down.
พี่ไปแล้วน้อง
มันเอานี่แน่เลยเธอดา
อืม
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
อืม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เยี่ยม
มีที่พักเพิ่งตอบเขาเมื่อกี้เธอ
เดี๋ยวตามไป
อืม ได้ยินเสียงละ
กี่โมงกี่ยามเหอะ
ไม่หลับไม่นอน
เย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม อืมใช่
ราชินีต้องหลับไหล
อืม
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
อืม อืม พันหมู
รวมตัว
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ตีนี่
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ไม่อยู่ป่านู้นเหรอวะ
นมอยู่ทางซ้าย
อืม อ้วนตายอีกแล้วนะน่ะ
จงส่องสว่าง
ไอ้อ้วนนี่
โอ้ย
You have been defeated.
เอนโซ
ไอ้อ้วนนี่
Onslaught. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
นาคอสลอยบ้านนั้นน่ะ
An enemy has been defeated.
กลับด้านดิกลับบ้านดิเธอกลับเลย
Your team has
ไม่
กดกลับบ้าน
destroyed a
กลับอะ
กดกลับ
tower.
กดกลับ กดกลับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กันได้ไหมนะอย่าออกไปมีอันติใช่ปะ
An enemy has been defeated.
เคคีพอเคคีพอสกิลสองใช่ไหม ต้องกลับมากันไม่งั้น
Victory!
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.